ลำดับต่อจากนี้ไป ก็จะเป็นพิธีขอขมา กับเรือนร่างซึ่งอันไร้วิญญาณของคุณแม่ดิ่งวัดวงศาผู้วายชน ลูกหลานแจกธูปคนละหนึ่งดอกไม่ต้องจุดนะครับแจกธูปคนละหนึ่งดอกไม่ต้องจุด สาเหตุที่ไม่ต้องจุดเดี๋ยวกลัวธูปมันจะไปจิ้ม เพราะฉะนั้นได้ธูปแล้วนั่งลงนะครับ กับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาไม่ได้อยู่ด้านนอกก็พนมมือ พนมมือด้านนอกก็ได้ เราจะใช้เวลาขอขมา ไม่นานนะครับ ครับเมื่อได้ธูปแล้วนั่งลง ถ้าพร้อมแล้วบอกผมด้วย พร้อมหรือยัง ครับพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่พวกข้าพระเจ้า เคยสบประมาท คุณบิดาก็ดี คุณมารดาก็ดี ถึงต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ถึงกายวาจาใจก็ดี เจตนาก็ตาม ไม่ได้เจตนาก็ตาม ก็ขอให้ คุณแม่ดิ่งวัดวงศา จงอโหสิกรรม ให้แก่ลูกแก่หลาน ทุกคนทุกคนเทอญ สาธุสาธุสาธุอ่ะเสร็จพิธีครับนำธูปไปปักไว้อ่าขอบพระคุณสามเณรท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วม ขอขมา เรือนร่างอันได้วิญญาณของคุณแม่ดิ่งวัดวงศาครับเมื่อปักธูปเสร็จแล้วลุกขึ้นมา ที่น่าจะให้สามเณรไปปักที่หลังก็ได้นะครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมปักธูปปักเสร็จแล้วถอยหลังออกมานะครับ เอ่อ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมส่งสการในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่ดิ่งวัดวงศาผู้วายชน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย ขอบพระคุณสวัสดีครับ